สวัสดีครับกับผมนายวัชรพงศ์ ชั่งเชื้อครับ วันนี้จะมาอธิบายการแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 ครับ การแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 นั้น ไม่ยากครับ โดย เราต้องรู้ค่าประจำหลักของเลขฐาน 2 ก่อนครับ โดยจะเริ่มจาก 1 ครับ คูณ 2 ไปเรื่อยๆ 4 คูณ 2 ก็จะเป็น 8 8 คูณ 2 ก็จะเป็น 16 16 คูณ 2 เป็น 32 ครับ เมื่อเรารู้เลขประจำหลักแล้ว เราก็ใส่ 1 ในตัวเลขที่คิดว่ามันน่าจะบวกได้พอดีนะครับ กับตัวเลขฐาน 10 ของเรา เมื่อหาตัวเลขที่บวกกันแล้วได้เลขฐาน 10 ของเราแล้วนะครับ ให้นำ 1 ที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นะครับ มาเรียงกัน เราจะเรียงจากหน้าไปหลังได้เลยนะครับ ดังนั้น 2015 ฐาน 10 ก็จะเท่ากับ 1 1 1 1 1 0 1 1 1 1 1 ฐาน 2 นั่นเองครับ ขอบคุณครับ